โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมโดดเลยดีออกนะฮะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Jump Flower ฮะ <laughs> ก็ Flower นั่นแหละ อืม เหมือน part ที่แล้วฮะ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาลองเล่นต่อกันดูฮะ ผมไม่ได้เล่นไปนานเลย <laughs> โอเค อ่า เราจะซื้อไหม มีอยู่แล้วใช่ไหมแปดชิ้น อันนี้คือโล่ป้องกันเหรอ จัดมา ชีวิตก็จัดมา อันนี้คือเอาเอาสองเท่าเอาจัดมา วิ่งผลัดเหรอ เรามีตัวเดียวอ่ะ โอเค เราไปกันเลยดีกว่า let's go โอเค เรามาละ อ่า เราไม่ได้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแฮะ โอ้ย อ๋อ นี่คือของที่เราใช้ คือตัวนี้ใช่ไหม โอ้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 โอเค เรามาละ เราจะ อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ปีศาจโคนะ อือชัว เฮ้ย พึ่งเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก โอเค ตรงนี้เราต้องเก็บไอ้นี่ให้ได้ ไป โอเค ตอนนี้ perfect ฮึบ โอเค perfect ตอนนี้ perfect เก็บตัวนี้ให้ได้ โอเค ยิงไป เฮ้ย โอเค โอ้โอ้โอ้พลาดเลยฮะ ไป โอเค ตอนนี้ ไป อ่า ตรงนี้เรา เฮ้ย โอ้ โดนพึ่งแน่นอน โอ้มึนเลยทีเดียว เฮ้ย โอ้ย เก็บให้ได้ โอเค เข้าสู่ fever time ฮึบ อืม เก็บคูณสองให้ได้ฮะ โอเคเลย ตอนนี้ขึ้นไปข้างบน เรียบร้อย เราลืมเปลี่ยนสัตว์เว้ย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ยครู โอเค ปีศาจโคลนยังตามเราไม่ทัน ตอนนี้เอ้ยเจ้า เฮ้ย โอ้ ฮึบ โอเค ครู ได้รับพลังแม่เหล็กเหรอ โอเค โอเค ฮึบ สองที เฮ้ย ย่า เฮ้ย โอ้ย พลาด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  โอเค โอ้ย พลาดอีกแล้ว ฮึบ โอเค เก็บ fever เพิ่มแล้ว รู้สึกมันจะเร็วขึ้นเนาะ น่า excellent โอ้ย พลาด โอเค ต่อตอนนี้สกอร์อยู่ที่สองแสน ไป เด้ง โอเคตอนนี้กำลังดีเลย วาร์ป ว้า โอเค fever time อีกแล้วอืม พลาดเลย เฮ้ยโอเคยิง ตอนนี้ปีศาจน้ำแข็งเอ้ยปีศาจโคลนก็โดนแช่แข็งใช่ไหมตะกี้ ฮึบ โอเค นี่ไงนี่ไง โอเคพุ่งไป เฮ้ย เก็บให้หมด เก็บให้หมดทำไมได้ขวด ได้คูณสอง เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยสองทีโอเค โอ้ยพลาดนะ เสียดายอ่ะ เก็บไป คูณสองโอเค เฮ้ยโอ้โหพลาดเลย ปีศาจโคลนมันใกล้เข้ามาแล้วโอ้ยทำไงดี เราต้องหนี ถึงไหมอ่ะถึงโอเคหนีทัน โอ้ หนีไปเรื่อยๆโอเค ตอนนี้เราน่าจะรอดจาก ปีศาจน้ำแข็งเอ้ยปีศาจโคลนดิ โอเคยิงไปเลย เด้งไปเราต้องรีบ ตรงนี้ อย่าโลภมาก เพราะว่าปีศาจมันมาแล้ว เอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกฮะ <laughs> ไป ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สี่แสน โอเคขึ้นไปยิงโอ้ยทันฮะ เฮ้ย โอ้ สองทีเก็บหมดไหมหมดครับ โอ้ยหมดไหมหมด โอเค แช่แข็งไปเราเก็บแช่แข็งได้อย่างนี้ก็สบายนะฮะ ถึงปะโอ้ยถึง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  โอเค โอ้โห เฮ้ยโอ้ย มันมาแล้วยิง โอเคตอนนี้ สกอร์อยู่ที่สี่แสน ดูดหน่อยยิง ยิงเออ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทัน ลาก่อยฮะ <laughs> ปีศาจโคลน เฮ้ยเก็บอุ้ยเก็บได้โอเคเลย ขึ้นไปข้างบน อ่าตอนนี้มันมาแล้ว เฮ้ยโอ้ยอ๋อเราซื้อของวะ โอเค Fever Time เก็บได้ไหมเก็บได้ โอเค โอ้ เฮ้ยเชื่อ ไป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  เลย ไอ้บ้าเอ้ยกดสองครั้ง เพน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  อ๋อตรงนี้ต้องระวังไฟช็อตโอ้ย อ้ากูตายแน่เลยแอะ กูจะเล่นต่อไม่ยอม เฮ้ยโดด โอ้ตรงนี้ไม่เคยมาเล่นมาถึงอะ โอ้ยโอ้ยมันเร็วมันเร็วอ่ะ ได้คูณสอง อ๋อตายแน่เลยแย่ อะไรวะ เอาใหม่ก็ได้ไม่ยอม โอเคเลยโอ้ไม่เคยมาถึงตรงนี้ อะไรกันอ่ะ โอเคโอเคเก็บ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 น้ำแข็ง <laughs> แช่แข็งมันไป เลยตรงนี้โอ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 ้ โอ้ยยา กูไปละ โอเค ตรงนี้แหละโอ้โคตรยุ่งยากเลย โอเคอย่างน้อยเราก็ เฮ้ยไฟมันช็อต โอ้ยแช่แข็งไปเนอะ เฮ้ยคูณสองขอนะ ถึงมา โอเค เก็บเก็บ ดูดูดูอ๋อ เจ็ดแสนแล้วตอนนี้ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้พลาด โอ้ยโอ้ยดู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  <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะโอเคโอเคเอาใหม่ได้ โอ้ตอนนี้ปีศาจโคลนยังถูกแช่แข็งอยู่เราสบายเลย โอเคเราไปละโอ้ยมัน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 ปลดแช่แข็งออกมาแล้ว แอะ โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยไม่ได้อ่ะ พลาดเลย โอ้ยแช่แข็งพอดี โอ้ยอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ แอโอเคฮะก็ <laughs> ได้แค่เนี้ยเจ็ดแสนเนาะ โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันครับโอเค ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยแล้วกันครับผม บายครับ